วันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ซานซิงตุย ทอดพระเนตรโบราณวัตถุที่เป็นสมบัติของชาติจากแหล่งโบราณคดีซานซิงตุย อาคารนิทรรศการหลังนี้สร้างขึ้นใหม่ เปิดให้เข้าชมเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงโบราณวัตถุที่พบจากแหล่งโบราณคดีซานซิงตุย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีโบราณวัตถุที่ไม่เคยแสดงที่ใดมาก่อน แหล่งโบราณคดีซานซิงตุยเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ฝั่งใต้ของแม่น้ำเจี้ยน อำเภอกวางฮั่น เมืองเต๋อหยาง มณฑลเสฉวน สมัยราชวงศ์เซี่ย สองพันเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ก่อนคริสตศักราช บริเวณนี้เคยเป็นชุมชนมาก่อน ในราชวงศ์ซางตอนต้น หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสี่สิบหก ก่อนคริสตศักราช เริ่มสร้างกำแพงเมืองและอาคารขนาดใหญ่ กลางราชวงศ์ซาง หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย ก่อนคริสตศักราช พัฒนาเป็นเมืองหลวง พบการหล่อสำริดและแกะสลักหยก ทอผ้าไหมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เกษตรกรชาวเมืองเต๋อหยาง ขุดเบาะน้ำ แล้วพบโบราณวัตถุ เมื่อสำรวจขุดค้น พบหยกและเครื่องปั้นดินเผามากกว่า สี่ร้อย ชิ้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นักโบราณคดีเริ่มนำเทคโนโลยีทันสมัยใช้สำรวจขุดค้น ทำให้พบโบราณวัตถุอีกจำนวนมาก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบหลุมฝังเครื่องบวงสรวงแห่งใหม่ มีโบราณวัตถุมีค่ากว่า สองหมื่น ชิ้น สมบัติของชาติชิ้นสำคัญที่จัดแสดงคือหน้ากากทองคำ ไม้เท้าทองคำ หยกที่ใช้ในการบูชาติดต่อสื่อสารเทพเจ้า ใช้สื่อสารกับเทพเจ้า โต๊ะสำริดใช้ประกอบพิธีกรรม หน้ากากสำริดมีดวงตายื่นออกมา แสดงถึงสายตาที่กว้างไกล และต้นไม้สำริดเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เครื่องสำริดเหล่านี้จะหล่อแยกชิ้นแล้วนำมาเชื่อมติดกัน นอกจากนี้ยังมีสิ่งของมีค่าอื่นๆที่แสดงให้เห็นความเชื่อเรื่องเทพเจ้า สุริยเทพ การบูชาภูเขา หมอผี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการค้นพบทางโบราณคดีสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมกวางฮั่นชวีช่างเหยียน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหลี่เหวินชิง เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประจำเมืองเต๋อหยาง ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเต๋อหยางการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเต๋อหยางทำให้ทราบว่าบริเวณนี้เคยเป็นอู่อารยธรรมโบราณมาก่อน การอนุรักษ์โบราณสถานรักษาโบราณวัตถุเป็นสิ่งจำเป็น ทำให้ทราบที่มา ทราบความเชื่อมโยง รัฐบาลจีนสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรวบรวมและจัดแสดงให้คนในชาติและผู้ที่สนใจได้เยี่ยมชม ส่วนคนในท้องถิ่นได้ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เข้าไปศึกษา ช่วยกันรักษา และส่งเสริมให้เกิดประโยชน์อย่างมีรากฐานและยั่งยืน ปัจจุบันเมืองเต๋อหยางเป็นเมืองอุตสาหกรรมหนัก มีอุตสาหกรรมหลายชนิด และเป็นฐานการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีสำคัญของสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา สิบห้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาตินครเฉิงตูเทียนฟู่ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งเก้า เสด็จนิวัตประเทศไทย ใช้เวลาบินประมาณ สาม ชั่วโมง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ทำให้ทราบว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเจริญก้าวหน้ามาก มีพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นใหม่ได้แก่ หอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน และพิพิธภัณฑ์ซานซิงตุยส่วนต่อขยาย เป็นสถานที่เก็บข้อมูล หลักฐาน และเป็นทางให้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษสร้างชาติได้อย่างไร ให้เห็นว่าจะรักชาติต้องรู้ประวัติความเป็นมา รู้จักวัฒนธรรม อารยธรรมของตน จึงจะรู้ว่าจะรักอะไร จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ขณะเดียวกันจีนก็ส่งเสริมวิชาการ ส่งเสริมการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นแกนกลาง เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศ วิชาทุกวิชาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ต้องประสานกัน และรู้จักแสวงหาวิชาให้กว้างขวางลึกซึ้ง มีมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำ สร้างประชากรที่มีคุณภาพ มีสถาบันปัญญาประดิษฐ์ และสถาบันการพัฒนาแห่งชาติ สร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อสร้างจีนให้เป็นประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกๆด้าน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ มหาวิทยาลัยชิงหวา ได้ถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ด้วยทรงเพียรพยายามพัฒนาการศึกษา เพื่อพัฒนาคน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า มีโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ระหว่างโรงเรียนจิตรลดากับโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธร เป็นโครงการที่ดี เป็นตัวอย่างการใช้การศึกษาและเยาวชน ส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน สร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนสองฝ่าย การสร้างโรงเรียนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มีชีวิตด้วยการศึกษา การส่งนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่และความคิด โรงเรียนจึงเป็นแหล่งสร้างคนให้มีความรู้มีคุณธรรม ประชาชนจะมีคุณภาพก็ด้วยการศึกษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนมาช้านาน ทรงเป็นที่รู้จักและทรงคุ้นเคยกับนักวิทยาศาสตร์ทางอวกาศและดาราศาสตร์จีน ทรงติดตามความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ ทำให้สาธารณรัฐประชาชนจีนนับถือและเต็มใจที่จะติดต่อ แลกเปลี่ยนความรู้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรไทย ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยจีนในหลายด้านโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาก้าวหน้า เท่าเทียมกับชาติที่พัฒนาแล้ว มีการบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนสองฉบับ ได้แก่ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจและการใช้อวกาศ ส่วนนอกเพื่อสันติ และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศ ความร่วมมือที่สำเร็จได้ในครั้งนี้ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนมาช้านาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริจะจัดงานสัมมนาวิชาการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญนี้ด้วย
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินำคณะผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบุยแทงเซินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสที่เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคี Joint Commission on Bilateral Cooperation เจ ซี บี ซี ไทยเวียดนามครั้งที่ ห้า ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยัง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค ห้า รวม หก จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา สุรินทร์ มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ เพื่อแสดงความขอบคุณและเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย รวมทั้งยกย่องหน่วยงานที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง โดยมีพระภิกษุรับพระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรูป เข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน สี่สิบเจ็ด รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง จำนวน ห้า รูป ผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน แปดสิบห้า คนผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ผู้บริจาคโลหิตรับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งจำนวน สองพันหกสิบ คน และ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสิบเก้า รูปคน ในแต่ละปียังมีความต้องการใช้โลหิตของโรงพยาบาลต่างๆ เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดถึงสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดโครงการให้โลหิต ให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เป็นโครงการหลักประจำปีเพื่อเป็นกรอบดำเนินงานด้านการจัดหาโลหิต ให้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ โรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ และเหล่ากาชาดจังหวัดในการรณรงค์ให้บริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือน หรือปีละ สี่ ครั้งมากขึ้น เพื่อให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป